พายุเกิดจากการไหลของอากาศจากบริเวณความกดอากาศสูง ไปแทนที่บริเวณความกดอากาศต่ำด้วยความเร็วสูงครับ จึงก่อให้เกิดกลุ่มลมขนาดใหญ่ที่มีการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว และรุนแรงมาก อาจส่งผลทำให้เกิดฝนตกหนักติดต่อกันเป็นเวลานานนั่นเองครับ และในทุกๆ ปีบนโลกของเราก็จะมีพายุเกิดขึ้นหลายลูกครับ ซึ่งความรุนแรงของพายุแต่ละลูกนั้นก็จะไม่เท่ากันครับ ขึ้นอยู่กับประเภทของพายุนั่นเอง เช่น พายุเฮอริเคนริต้าที่พัดกระหน่ำรัฐฟลอริดาด้วยความเร็วลม หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง